สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ตอนเช้า วันพฤหัสนะครับ อากาศก็สดใสสดใสนะครับ อาจจะมีเสียงรถเสียงอะไรบ้างนะครับ เพราะถ่ายในหมู่บ้านจัดสรรก็หลีกไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆเนี่ยชวนเพื่อนๆมาทำ นะครับ มาชำกวักมรกตนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นไม้ที่อยู่ในกระแสแล้วก็ความนิยมนะครับ วันนี้ที่เพชรจะพามาชำเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 กวักคิดว่าเพื่อนๆก็คงรู้จักกันดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกวักมรกตแคระนะครับ ใบของเขาก็จะ เขียวสวยแล้วก็มันวาวฮะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นกวักมรกตดำ นะครับ เขาก็สวยแล้วก็มีเสน่ห์ดีนะเพชรก็ชอบมันแบบ ขลังดีอะฮะ แล้วก็3นะครับ 2ใบนี้ก็จะเป็นกวักมรกตด่างนะครับ อันนี้กวักมรกตด่าง นะครับ ก็ราคาก็สูงใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่เพชรยังไม่มีในส่วนของกวักมรกตด่างดำ เพราะมันราคาค่อนข้างที่จะแพงก็เอื้อมไม่ถึงครับ เราก็เล่น3ตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เป็นวิธีง่ายๆครับสำหรับการชำกวักมรกตนะครับ ก็ถือว่าง่ายมากๆ แล้วก็เพชรชอบปลูกเพราะมันเป็นไม้ที่เราไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมาก ดูแลก็ง่ายครับ นานๆ อาทิตย์รดน้ำสักครั้งมันก็อยู่ได้แล้วครับ ออสโมเดือน2เดือนใส่สักครั้งหนึ่งอ่ะโอเค ทีนี้มาชมอุปกรณ์กันก่อนนะครับ อุปกรณ์ในการชำกวักมรกตด่างจริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่สำหรับของเบนเนี่ยก็จะมีอยู่ 4-5 รายการด้วยกันนะครับ ก็ถือว่า ได้ทดลองมาแล้วนะครับ ปลูกแล้วมันติดดีมารากงอกเร็ว แล้วก็ เป็นหัวเร็ว แล้วก็แตกหน่อเร็วนะครับ ก็เป็นสูตรจริงๆสูตรใครสูตรมันนะครับสำหรับเพชรมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้จริงๆแล้วหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวน้ำยาเร่งราก อันนี้เพชรใช้ของคุณศิริเดชเนี่ยแกขายอยู่ใน Facebook นะครับ ก็ใช้ดีนะครับบางคนจะใช้ B1 หรือว่าอะไรก็ได้ครับที่มี หรือบางคนก็ไม่ต้องใช้เลยก็ได้ครับ เพราะบางทีเพชรก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะ แต่บางคนก็บอกว่าเพื่อความชัวร์เนี่ยนะครับ ก็ใช้ก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับแล้วก็อุปกรณ์ตัวที่2 อันนี้ก็เหมือนกันจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ แต่ เพชรอะถ้าสมมุติว่าเป็นการปลูกแล้วก็เขาเรียกอะไรอะควบแน่นนะครับ ก็ควรที่จะใช้เพราะกลัวว่าเดี๋ยวอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอากาศร้อนนู่นนี่นั่นทำให้เกิดไอน้ำแล้วมันอาจจะเป็นเชื้อราได้นะครับ แต่ถ้าปลูกแบบไม่ได้ควบแน่นปลูกแบบสภาพอากาศทั่วๆไปเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้ แต่ เพื่อเป็นการป้องกันความผิดพลาดนะ ใส่ก็โอเคนะว่าใส่ก็ดีนะครับ แล้วก็3นะครับ ก็อุปกรณ์พื้นๆละก็จะมีกระถางนะครับก็เนี่ยจะใช้กระถางเล็กๆเนี่ยก็ประมาณ2นิ้วมั้งครับเนี่ยกระถางสี่เหลี่ยมหรือว่าใครจะใช้กระถางรูปแบบไหนก็ได้นะครับ อันนี้มัน วางง่ายเคลื่อนย้ายสะดวกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการจัดระบบจัดระเบียบเนาะนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็ เป็นปูนนะครับปูนแดงนี่แหละบางคนเรียกว่าปูนอะไรปูนใสหรือว่าอะไรไม่รู้นะครับปูนแดงนี้ไว้สำหรับทาพวกอันนี้ครับ ตัดมาเนี่ยนะครับเพชรก็ทาไปแล้วเนาะก็บอกว่ามันจะช่วยสมานแผลแล้วก็ป้องกันเชื้อราในระดับหนึ่งนะครับอันนี้ แล้วก็ต่อมานะครับวัสดุที่สำคัญที่สุดเลยนะครับในการที่จะชำกวักด่างหรือว่ากวักแคระกวักมรกตหรือว่าสกุลกวักทุกชนิดจริงๆแล้วมันก็ใช้สำหรับไม้เกือบทุกชนิดเลยนะครับในการชำเนี่ยเป็นวัสดุพื้นฐานเลยบางคนอาจจะใช้ เป็น อันนี้ก็ขุยมะพร้าวนะครับอาจจะเป็นขุยมะพร้าวเพียวๆเลยก็ได้นะครับบางคนอาจจะใช้ขุยมะพร้าวเพียวๆเลยก็ได้นะครับแต่สำหรับเพชรเนี่ยเอามาผสมกับส่วนผสมอื่นๆเพราะในขุยมะพร้าวมันก็แค่เป็นตัวกระตุ้นให้มันเกิดรากเกิด หัวโคนของมันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อาจจะไม่ได้มีสารอาหารดังนั้นนะครับหนึ่งสำคัญที่สุดก็คือตัวขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวนี้ควรที่จะผ่านการแช่น้ำก่อนนะครับเพราะเอาสาร ต่างๆในขุยมะพร้าวเนี่ยนะครับเหมือนที่เรารู้กันว่าอาจจะมีสารแทนนินอะไรอย่างเงี้ยมันจะหยุดชะงักการเจริญเติบโตของพืชก็ไม่ค่อยดีก็แช่น้ำไว้สักหนึ่งคืนอันนี้เป็นแช่น้ำไว้สักหนึ่งคืนนะครับแช่ไว้แล้วแล้วก็ รุ่งเช้าก็ เอามาใส่ตะแกรงหรือว่าเอาใส่อะไรก็ได้ครับให้น้ำมัน ให้มันสะเด็ดน้ำนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้มันเกิดความชื้นมากมายบางคนอาจจะแช่หลายวันก็ได้ครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่อย่างน้อยต้องผ่านการแช่น้ำสักคืนหนึ่งนะครับแต่เพื่อให้เกิดความปลอดภัยอาจจะแช่แล้วก็ใส่ตะแกรงตากฝนตากลมตากน้ำค้างอะไรก็แล้วแต่ได้ครับ นะครับอันนี้แล้วก็2นะครับอุปกรณ์หลักนะครับอันนี้1ก็คือขุยมะพร้าว2นะครับก็คืออันนี้จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ของเพชรเนี่ยจะใช้เนาะเพื่อให้มันเกิดความร่วนซุยด้วยแล้วก็เป็นอาหารด้วยอันนี้จะเป็นแกลบนะครับจะเป็นแกลบดิบ ผสมแกลบดำแล้วก็ผสมกับ มูลสัตว์วิธีการทำหมักเนาะเพชรจะใส่แกลบดิบนะครับในอัตรา1ส่วนแล้วก็แกลบดำเนี่ยนะครับครึ่งส่วนแล้วก็ตัวมูลวัวครับมูลของเพชรจะใช้มูลวัวนมเนาะนะครับ อีกครึ่งส่วนนะครับก็ ทวนใหม่นะครับจะเป็นแกลบดิบ1ส่วนนะครับแล้วก็แกลบดำครึ่งส่วนแล้วก็มูลวัว1ส่วนหมักไว้อย่างน้อย15วันขึ้นไปก็ใช้ได้แล้วครับแต่ยิ่งหมักไว้นานยิ่งดีนะครับอันนี้3นะครับวัสดุหลักของเพชรนะอันนี้เป็นเทคนิคของเพชรเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น ไส้เดือนเพชรเนี่ยผลิตขี้ไส้เดือนเองด้วยนะครับในนามของโนอาการ์เด้นนะครับ ใครสนใจมูลไส้เดือนเนี่ยนะครับ0935829788นะครับขายอีกนะครับวันนี้ไม่ได้เอา โลโก้อะไรมาโชว์นะครับเดี๋ยวไว้คลิปต่อไปก็แล้วกันมูลไส้เดือนหาง่ายครับ นะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นทรายนะครับจะเป็นทรายร่วนโดยทั่วไปนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเปลือกไข่ครับจริงๆแล้วเปลือกไข่กับทรายเนี่ยจะเป็น วัสดุที่ใช้ทดแทนกันได้บางคนถ้าใส่ทรายแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่เปลือกไข่แต่ของเพชรเนี่ยจะชอบใช้เปลือกไข่เพราะว่าเปลือกไข่เนี่ยมันมีเขาเรียกว่าอะไรเขามีแร่ธาตุเขามีแคลเซียมเขามีอะไรหลายๆอย่างเลยนะที่พอหมักไปเนี่ยใส่ผสมกันไปมันจะ ดึงสารอาหารพวกนั้นออกมาแล้วก็สร้างความร่วนซุยได้ดีมากทีนี้ เมื่อกี้ลืมบอกสัดส่วนนะครับ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับก็ในการชำกวักเนาะนะครับหรือว่าอาจจะเอาไปประยุกต์ใช้กับ การชำไม้อื่นๆก็ได้นะครับก็จะมี1เลยมะพร้าวสับไอ้ขุยมะพร้าวโทษทีครับขุยมะพร้าวเนี่ย1ส่วนนะครับขุยมะพร้าว1ส่วนนะแล้วก็นะครับเมื่อกี้นะแกลบนะครับแกลบดิบผสมแกลบดำแล้วก็ มูลวัวนะครับหมักอันนี้เพชรใส่ครึ่งส่วนนะครับสัดส่วนครึ่งส่วนนะอันนี้ถ้าเทียบแก้วก็คือ1แก้วนะครับอันนี้ก็ครึ่งแก้วแล้วก็จะเป็นมูลไส้เดือนนะครับเพชรก็ใส่สัดส่วนครึ่งนึงเลยเพื่อให้จำง่ายเนาะนะครับก็ครึ่งแก้วเช่นเดียวกันแล้วก็นะครับจริงๆ2ตัวนี้เรียกว่าวัสดุหลักที่4ก็ได้นะครับเป็นทรายนะครับ แล้วก็หรืออันนี้ใช้คำว่าหรือนะครับเพราะ2อย่างนี้สามารถใช้ แทนกันได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็พอแล้วครับเพื่อไม่เกิดความยุ่งยากเรื่องมากหรือว่าบางคนบอกว่าไม่เป็นไรมีทั้ง2อย่างใส่ทั้ง2ได้ไหมได้ครับอันนี้จริงๆแล้วก็ตีว่าประมาณ 0.3 หรือว่าประมาณ1ใน4ก็ได้เทียบง่ายๆนะครับ1ใน4แก้วก็ได้นะ เลือกใช้ระหว่างทรายกับ เปลือกไข่บดนะครับเอาไปแต่ไม่ได้บดหรอกเอาไปตำให้มันละเอียดนะครับก็ได้โอเคนะครับครบแล้วนะครับลืมอีกนิดนึง นะครับป๊อกกี้สำหรับฉีดน้ำนะลดเวลาอันนี้เราอาจจะ ผสมยากันลาก็ได้ครับตัวทับเทนเมื่อกี้นะครับแล้วก็ฉีดให้มันชุ่มนะครับแต่อันนี้เพชรผสมไปแล้วนะเพื่อป้องกันลานะครับถ้ามันไม่เกิดมันก็ไม่เป็นไรแต่หลายๆอย่างเนี่ยปัญหาในชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะอันนี้ก็พูดเรื่องของการชำก่อนนะครับป้องกันเชื้อราไว้ดีกว่าก็จะโอเคกว่าทีนี้มาดู ขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะครับอาจจะมีเสียงน้องหมารบกวนหน่อยนะครับเพชรก็ขออภัยด้วยนะครับทีนี้ ขั้นตอนการทำก็ไม่ได้ยากครับอุปกรณ์เตรียม นะครับอันนี้ก็จะเป็นกระมังขนาดอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยอันนี้นะครับแล้วก็ ใส่ส่วนผสมนะครับอันแรกเลยปุ๊บ นะครับ สองนะครับก็ แกบผสมนะครับ ที่หมักไว้แล้วใส่ไปอันนี้ช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้เขานะครับเพราะบางทีเนี่ยในขุยมะพร้าวก็ไม่ได้มีสารอาหารอะไรเลยก็ เขาสามารถที่จะอยู่ในนั้นได้นานแล้วก็เติบโตได้เลยเพราะสามารถดึงอาหารจากตัวแกลบดิบแกลบดำหรือว่า มูลวัวที่เราหมักไว้นะครับและอีกอย่างสมทบด้วย มูลไส้เดือนครับ เลี้ยงทำเองเลี้ยงเองครับอันนี้ขายเองด้วยครับ ใส่ไปนะครับแล้วก็อันนี้ใส่อะไรดีเนาะ เพชรขอใช้วิธีของเพชรดีกว่านะครับก็คือเปลือกไข่ เอาไป ตำแล้วนะครับใช้สากก็ได้ครับง่ายดีใช้สากเลยก็ได้ ใส่ลงไป ครับผม คนครับลำดับต่อมา คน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 เพชรขอยืนก็แล้วกันนะครับไม่ค่อยสะดวก ยืนได้นิดนึงครับเก้าอี้ติดกับข้างหลังพอดี เก้าอี้มัน ติดกับ โต๊ะ เพื่อให้ดูหน้าเพชรชัดๆนะครับเผื่อใครจะ <laughs> ทำอะไร ก็ ประมาณนี้นะครับสมมุติว่าคลุกเคล้า เข้ากันเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เรียบร้อย เคล้าคลุกเคล้าคลุกเคล้า ให้มันละเอียดเลยนะครับคลุกเคล้า เพราะเนี่ยพวกเปลือกไข่หรือว่าทรายเนี่ยลองใส่อีกนิดก็ได้ครับอาจจะใส่ทรายไปอีกสักนิดเนาะ นะครับ พวกนี้เนี่ยจะช่วยสร้างความร่วนซุยนะครับเพราะวัสดุปลูกเนี่ยบอกเลยว่า ปัจจัยสำคัญที่สุดก็คือเขาสามารถอุ้มน้ำได้นะครับ อุ้มน้ำได้ดีนะแล้วก็แต่ในที่นี้ก็ไม่ใช่หมายความว่าอุ้มจนแฉะนะครับอุ้มน้ำได้ดีก็คือหมายความว่าสามารถระบายน้ำได้ด้วยอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับพวกทรายกับเปลือกไข่เนี่ยจะช่วยได้นะครับส่วนพวกมูลไส้เดือนนะครับกับตัวขุยมะพร้าวเนี่ยเขาจะสร้างความชุ่มชื้นให้กับกวักมรกตที่เราจะชำอยู่แล้วนะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะโอเคแล้วเนาะนะครับ สัดส่วนหรือส่วนผสมต่างๆคลุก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 ครับ อันนี้ก็เป็นแบบย่อๆนะถ้าสมมุติว่า ใครเนี่ยต้องการปลูกเยอะเนี่ยก็สามารถที่จะผสมตามสัดส่วนที่เพชรบอกไปได้เลยนะครับแล้วก็ ใช้ในปริมาณมากเนาะแต่เพชรเอามาแค่ สาธิตวิธีนะครับก็ทำง่ายๆนะครับเรียกว่าแชร์เล่าสู่กันฟังดีกว่าอย่าเรียกว่าสอนอย่าเรียกว่าแนะนำเลยเนาะนะครับอันนี้ก็ใช้น้อยก็ผสมน้อยครับแต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆใช้เยอะเนี่ยก็ เนาะผสมเยอะๆเลยก็ตามสัดส่วนที่เพชรบอกไปเมื่อกี้แหละครับวิธีนี้ใช้ได้ดีครับรากพืชเนี่ยตัวกวักมรกตเนี่ยครับเขารากเดินดีมีตุ้มมีหน่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับเร็วมากเลยนะประมาณ20 วันเนี่ยเขาก็เริ่มแล้วครับถ้าใครถอนมาดูแต่เพชรไม่แนะนำนะให้ถอนเนี่ยเพราะการถอนขึ้นมาดูบ่อยๆบางคนเนี่ยแบบเฮ้ย คือมันตื่นเต้นอ่ะมันลุ้นอ่ะเข้าใจนะครับแล้วก็ถอนมาดูบ่อยมากอันนี้ไม่แนะนำเลยนะเพราะว่าถ้าเราไปถอนบ่อยๆเนี่ยมันก็จะไปกระทบกระเทือนรากนะครับหรือว่าโคนมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะทำให้มันหยุดการเติบโตนะครับโตช้าหรือดีไม่ดีไปกระแทกจนรากขาดรากหัวเน่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเสียกวักมรกตต้นนั้นไปเลยนะครับก็ของเพชรเนี่ยจะช้ำแบบลืมๆเลยประมาณสัก2 เดือน2 เดือนนะครับแต่จริงๆแล้ว ถ้าถามว่าหน่อจะงอกเนี่ย2 เดือน2 เดือนเขาก็เริ่มมีตุ่มหน่อแล้วครับแต่นั่นหมายความว่าเขาจะโผล่ขึ้นเหนือดินเนี่ยบางคนก็อาจจะเร็ว3 เดือนก็มีหน่อโผล่ให้เห็นแล้วบางคนก็นานครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันขึ้นปัจจัยใดเหมือนกันเพชรคิดว่าน่าจะเป็นความร่วนความซุยความอุ้มน้ำของวัสดุปลูกนี่แหละครับของเพชรเนี่ยมีหมดครับบางทีไม่ถึงเดือนหน่อก็เริ่มขึ้นหน่อก็เริ่มตุบๆครับไม่ใช่ขึ้นครับประมาณสัก3 เดือนบางต้นหน่อก็โผล่แล้วหรือว่าไม่งั้นก็อาจจะเป็น6 เดือนปีมันขึ้นอยู่แล้วแต่ครับมันก็ถ้าสมมุติว่ากวักมรกตเนี่ย ตัวกวักมรกตด่างเนี่ยนะครับมันก็จะช้าแล้วก็ตัวกวักมรกตแคระเขียวเนี่ยก็จะเร็วหน่อยนะครับก็อาจจะสูสีกับกวักมรกตดำนะครับอันนี้วัสดุปลูกเสร็จแล้วครับทีนี้ ก็เหมือนกับทั่วไปครับเหมือนกับการชำ ไม้ทั่วไปอันนี้เป็นอาจจะถ้าสมมติว่าบางคนเนี่ยแนะนำเพชรแนะนำอันนี้เลยนะอันนี้เป็นถาดเพาะนะครับอันนี้ถาดเพาะน่าจะอยู่ที่ประมาณสักต่อหลุมน่าจะ นิ้วครึ่งมั้งครับอันนี้ประมาณ60 หลุมนะครับถ้าเพาะมากนิยมบอกเลยว่าให้ใช้นี้เลยคุ้มครับแต่ถ้าไม่ได้เยอะเท่าไหร่ก็ใช้นี้ก็แล้วกันครับโอเคนะครับ ทีนี้ก็มาใส่ดินเลยครับ ง่ายๆเนาะ ไม่ต้องคิดอะไรมากใส่ดินไปครับกดให้ นะครับจริงๆแล้วตัวใส่ดินเนี่ยจะใส่ก่อนแล้วก็กวักใส่หลังก็ได้นะครับแต่เป็นไม่ค่อยแนะนำนะถ้าเป็นอย่างนั้นก็มาบางทีเรากดถ้าสมมุติว่าเราใส่ให้เต็มก่อนแล้วก็ค่อยกดกวักไปเนี่ยนะครับค่อยกดลงไปอย่างนี้นะบางทีเนี่ย ถ้าดินแน่นเกินเนี่ยอาจจะทำให้ตรงนี้ได้มันช้ำนะครับไอตัวโคนใบเนี่ยมันช้ำแล้วมันจะมีผลต่อการรากการงอกรากนะครับหรือว่าอาจจะเน่านะครับเพชรก็เลยใช้วิธีแบบ ใส่แล้วกดดินไปสักประมาณหนึ่งก่อนอย่างเงี้ยนะครับแต่อย่าให้มันแน่นมากนะครับเพราะถ้าแน่นมากมันจะทับถมมากแล้วก็อากาศจะถ่ายเทไม่สะดวกนะครับก็เสี่ยงเป็นเชื้อราแล้วก็เน่าได้อันนี้เพชรกดพอประมาณกดไปแค่แรงเบาๆเนี่ยครับเพราะมันลงไปแบบนี้แล้วก็เอากวักเนี่ยใส่ไว้นะครับแล้วก็จับเนี่ยประมาณนี้ครับ คือการใส่เนี่ยเราการปักลงไปเนี่ยเราประมาณแค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยครับ ส่วนบนของนิ้วเพชรเห็นใช่ไหมครับประมาณนี้นะครับไม่ต้องใส่เยอะนะให้มันลงไปในวัสดุปลูกอะครับ เนี่ยเพชรก็จะทำอย่างเงี้ยทำคล้ายๆแคคตัสเลยใช่ไหมครับ ใส่อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ ใส่ไปครับถมไป เป็นอะไรที่ไม่ยากเลยใช่ไหมครับใครๆก็ทำได้เป็นว่าเนี่ย ก็เช้าๆก่อนไปทำงานนะครับเพชรก็เป็น พนักงานเหมือนกันเป็นพนักงานของมหาลัยนะครับ ก็ไม่ได้มีเวลามากมายมีเวลาแค่ตอนเช้านะครับกับตอนเย็นๆดึกๆพวกเราสายรักต้นไม้อยู่แล้วครับ เป็นว่า มันเป็นอะไรที่ช่วยผ่อนคลายนะครับในการที่เรามา ปลูกต้นไม้ดูแลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะมันก็เป็นนอกจากจะ ทำให้สุขกายสุขใจแล้วพูดเป็นพระธรรมเลยเนาะนะครับก็ยังช่วยเราเกิดสมาธิและอีกอย่างหนึ่งชอบที่สุดเลยมันเป็นการสร้างรายได้ครับเพราะตัวนี้เนี่ยพอ เราทำมันก็ขายได้ด้วยมันก็สร้างรายได้ด้วยใครมีเยอะๆเนี่ยก็เป็นกอบเป็นกำนะครับอันนี้ได้ ถ้าตอนนี้อยู่ประมาณถ้าชำติดหัวแล้วเนี่ยประมาณ300 ถึง 500 บาทเลยนะอันนี้ถือว่าแพงนะครับ ก็ได้หลายบาทเป็นงานอดิเรกได้เลยครับเป็นรายได้เสริมเลยนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆก็เป็นทางเลือกนะครับแต่ต้นทุนในการซื้อเนี่ยก็แพงเหมือนกันนะอันนี้กวักมรกตด่างครับ เป็นด่างเขียว เหลืองนะครับ สวยไหมครับอันนี้ด้านหลังเหมือนด้านหน้าจะ ด่างน้อยด้านหลังด่างเยอะ <laughs> นะครับเสร็จเป็นหนึ่งอันครับทีนี้ใบที่2เดี๋ยวเพชรจะขอทำโดยเร็วนะเหมือนกันครับใบที่2ยังเป็นกวักมรกตด่างแต่ตัวนี้จะด่างเยอะ เสียดายเนาะไม่ได้ด่างฮาฟเกือบฮาฟแต่ตัวนี้มีลายอีกนิดนึงโอเค ใส่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด กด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 ครับ นะครับ นะครับเทคนิคแต่ละคนเนี่ยมันก็อาจจะไม่ซ้ำกันนะครับเพชรอาจจะข้ามขั้นตอนบ้างนะครับเช่นอาจจะต้องเอาไปแช่น้ำยาเร่งรากก่อนนะครับอาจจะผสมก็ได้เพียวก็ได้ครับอันนี้นะครับแล้วก็ เอามาทาปูนแดงนะครับก่อนที่เอามาชำทาปูนแดงก็พักทิ้งไว้สัก ระยะหนึ่งเนาะนะครับอันนี้เพชรก็ไม่ได้มีสคริปต์อะไรนะครับพอเหมือนกับว่าให้ลืมอะไรนึกได้ก็เอามาพูดต่อนะครับก็ขออภัยในบางครั้งที่พลาดอะไรตกหล่นตรงไหนไปด้วยนะครับอันนี้ก็ใส่ครับจับเหมือนเดิมครับ จับอย่างนี้ครับง่ายมากจับอย่างนี้เลยโอเคนะครับ แล้วก็ดินใส่ ฟูบฟูบฟูบ เหมือนเดิมนะครับพยายามให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับไอตัวนี้เนี่ย นะครับอยู่กึ่งกลางเลย แล้วก็กดดินให้แน่นๆ นะครับ บางคนถ้าสมมุติว่าวัสดุเนี่ยนะครับมันชื้นเพียงพอแล้วเนี่ยอาจจะไม่ต้องลดน้ำก็ได้นะครับแต่ถ้าวัสดุมันแห้งอะไรอย่างเงี้ยก็จำเป็นต้องลดน้ำนะครับในการที่จะทดสอบว่าวัสดุชื้นเพียงพอไหมเนี่ยก็ให้กำใช่ไหมครับเหมือนทุกคนรู้อยู่แล้ววันนี้เป็นว่าแต่บอกอีกทีหนึ่งนะครับถ้าความชื้นเพียงพอเนี่ยก็กำอย่างนี้ถ้ามันปั้นติดเป็นก้อนอย่างเงี้ยแสดงว่าความชื้นมันพอแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราลดมากไปแฉะเกินเนี่ยก็อาจจะเสี่ยงใบเน่านะครับเป็นเชื้อราแต่ถ้ากำอย่างนี้แล้วก็คลายไม่แตกแสดงว่าเขามีความชื้นพอแล้วอันนี้ของเพชรเนี่ยก็คิดว่าพอแล้วนะครับสำหรับความชื้นก็อาจจะไม่ต้องลดน้ำแล้วอาจจะไม่ต้อง ฉีดน้ำเพิ่มละอันนี้อันที่2นะครับ ใบที่2สำหรับกวักมรกตด่างสวยไหมครับอันนี้ สวยนะครับอาจจะเบี้ยวนิดนึงไม่สวยตรงเบี้ยวนี่แหละ แต่ก็ สมมุติว่าตรงแล้วพยายามไว้ให้อยู่ตรงกลางสวยไหมครับอันนี้จะเป็นด่างเยอะครับอันนี้หลังใบ สวยนะครับอันนี้หน้าใบโอเค ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ทีนี้ต่อมาเป็นกวักมรกตเขียวอันนี้ไปลองใส่อันนี้นะให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ใส่มันปกติครับก็เหมือนที่เราใส่เมื่อกี้เลยนะครับ รูไหนดีถึงจะเห็นรูนี้ดีกว่า ได้ไหม รูนี้ดีกว่าเนาะ ก็เหมือนปกติครับเลอะไม่เป็นไร บ้านตัวเองไม่มีใครมาด่าเนาะ นะครับใส่แล้วก็กดนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่ไปเลยครับง่ายๆเมื่อกี้ลืมถมอย่างนี้เลย นะครับ ฟูฟูอันนี้เป็นกวักมรกตแคะนะครับ ปุ๊บกดพอประมาณครับ ให้คิดว่า วัสดุปลูกเนี่ยแน่นแล้วก็ รัด โคนส่วนโคนของ ใบชำนะครับได้แต่ไม่จำเป็นต้องกดแบบสุดแรงให้มันแน่นเป็นเหมือนกับรถบดดินบนถนนนะครับไม่ต้องอย่างนั้นน่ะ คือเป็นว่าทุกคนรู้แหละว่ากดพอเหมาะให้รู้สึกว่าดินมันไปโอบอุ้มกับโคนใบ เพื่อที่จะให้มันเกิดความหนาแน่นในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มันก็จะพัฒนาเป็นตุ้มแล้วก็เป็นรากนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเสร็จแล้วนะกวักมรกตแคะไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมครับเดี๋ยวเพชรยกให้ดูนะแล้วก็อันนี้เป็นกวักมรกตดำ นะครับกวักมรกตดำนะ อันนี้ก็เหมือนกันครับใส่ไปเลย2ลูก แล้วก็ง่ายๆครับเอานิ้วเนี่ยแหย่ๆไปนิดนึงให้มันเป็นหลุมแล้วก็เอากวักใส่ไป นะครับ ปุ๊บ สองใบนี้จะสวยครับเพราะมันเป็นใบคู่ เนี่ยถ้าสมมุติว่าใครปลูกเยอะๆนะครับตอนนี้เป็นช่วงที่น่าทำกำไรมาก ดังนั้นปลูกเยอะๆไปเลยครับเพื่อนๆนะครับปลูกเยอะๆไปเลย ขายกันเพลินเลยครับช่วงนี้ถ้าใครมีกวักมรกตในมือเนี่ยกวักดำกวักแคระกวัก ด่างนะครับแต่เราก็พยายามเล่นตัวที่มันไม่แพงมากครับเอาที่เราไม่เดือดร้อนด้วยนะเพราะพวกนี้ตอนนี้มันเป็นไม้นิยมราคามันก็ค่อนข้างที่จะสูงแล้วดังนั้นก็ต้องระวังในการซื้อด้วยเพราะเพชรเนี่ยภาษาใต้เราเรียกว่าสับจากเนาะก็คือเงินหมด เงินออกมาเงินเดือนออกมาส่วนหนึ่งต้อง แบ่งไปซื้อกวักมาชำแล้วก็ไปขาย <laughs> นะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้อันนี้ นะครับขยับนิดนึงอันนี้เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นกวักมรกตแคระกับกวักมรกตดำนะครับอันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นกวักมรกตด่างนะครับ2ต้นสวยนะครับ สองต้นนี้อันนี้ก็ชำแบบลืมๆไปเลยครับหรือว่าบางคนนะครับบอกว่า ถ้าสมมุติว่าชำแล้วจะไว้ตรงไหนล่ะ นะครับก็เอาไปไว้ในที่ร่มลำไรครับพวกนี้จะอยู่ร่มลำไรแต่เพชรไม่แนะนำให้เอาไปตากฝนนะครับเพราะถ้าตากฝนเนี่ยความชื้น ในวัสดุปลูกเนี่ยอาจจะเยอะเกินไปแล้วก็จะทำให้กวักเนี่ยเขาเน่าได้เพชร แนะนำให้เป็นในที่ที่มันมีหลังคาอะไรอย่างเงี้ยครับ มีหลังคากันมี อาจจะเป็น พลาสติกใส่กันอะไรก็ได้แต่ไม่ควรให้น้ำลงนะครับแล้วก็แดดไม่ควรแรงมากควรที่จะเป็นแดดเนี่ยประมาณทั่วๆไปแบบนี้ครับหรือว่าถ้าไม่งั้นไว้ในที่ร่มเลยก็ได้ครับ อย่าให้โดนฝนนะครับวิธีแรกก็เอาไปตั้งไว้เฉยๆโป๊ะเลยเอาไปตั้งไว้เอาไปสวยนี่แหละ present เอาไปตั้งไว้ตามปกติ แล้วก็คอยแค่หมั่นตรวจสอบว่าพื้น ผิววัสดุเนี่ยเขาแห้งไหมไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะครับถ้าเริ่มสังเกตว่าผิววัสดุเนี่ยเริ่มแห้งเราก็ค่อยรดน้ำปกติแล้วถ้าในที่ร่มเนี่ยเพชรจะรดน้ำประมาณอาทิตย์ละครั้งเองไม่ได้เยอะเลยนะครับแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยแล้วถ้าไม่มีเวลาสนใจขนาดนั้นที่จะต้องมารดน้ำหรือว่าคอยดูแลเช็คสภาพอะไรก็แล้วแต่นะครับใช้วิธีใส่แก้วอันนี้เพชรไม่ได้เอาฝามานะแต่สมมุตินะคิดว่าเพื่อนๆคง นึกภาพออกใส่ไปเลยครับ ไว้อย่างนี้เลย นะครับแล้วก็เอาฝาปิดปุ๊บวิธีนี้เนี่ยคือสำหรับเพชรเองนะอยู่ได้ตลอดกาลเลยอยู่ได้นานมากๆ3เดือน2เดือน3เดือนคือทิ้งเลยอ่ะแล้วเรา มันจะมีความชื้นที่ไหลเวียนอยู่ข้างในเนี่ยครับอากาศไอน้ำอะไรก็แล้วแต่มันก็ จะช่วยให้ในนี้มีความชื้นในระดับที่พอเหมาะและดีอย่างหนึ่งป้องกันเชื้อโรคละอองในอากาศหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คือถ้าเป็นแบบนี้เราไม่ต้องสนใจเลยนะแต่เพชรแนะนำนิดนึงว่าอย่างน้อยเราก็อย่าประมาทนะครับใช้น้ำยากันราด้วยนะครับ ฉีดลงไปนะครับอันนี้เมื่อกี้เพชรลืมถ้าสมมุติว่าใช้ฟอกกี้ก็ได้สมมุติว่าถ้าสมมุติว่ามันยังไม่มีความชื้นที่เพียงพอก็ลดไปเลยครับ อุ้ย ไม่ได้ทางนี้ทางนี้นะครับลดไปลดไปลดไปจนแฉะนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าบางคนลดเผลอเนี่ย ถ้าให้ดีก็คือในปริมาณพอเหมาะแต่ถ้าเฮ้ยไม่ใส่เยอะไปแล้วน้ำเลยโชกเลยถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย แนะนำให้เพื่อนเนี่ยถ้าจะทำการอบนะครับอย่าเพิ่งเขาเรียกควบแน่นเนาะถ้าจะทำควบแน่นอย่าเพิ่งเอาเข้าควบแน่นนะครับถ้าสมมุติว่ามันแฉะเกินไปเนี่ยให้ตั้งก่อนสักวันหนึ่งเนาะในที่ร่มนี่แหละให้ตั้งก่อนประมาณสักวันหนึ่งเพื่อที่จะปรับ ความชื้นให้กับต้นนะครับแล้วก็เราก็ค่อยเอาไปใส่อย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งลืมไว้เลยครับตั้งในที่ร่มเหมือนกันครับประมาณ1เดือนนะครับคือพูดว่า ตุ้มและก็รากของเขาจะเริ่มออกดีนะครับ1เดือนแล้วก็พัฒนาเป็น2เดือน3เดือนพอ3เดือนขึ้นไปเนี่ยบางต้นเนี่ยถ้าสมบูรณ์มากๆใบที่สมบูรณ์แข็งแรงมากๆอาจจะเริ่มเป็นหน่อให้เห็นอันนั้นก็ถือว่าโชคดีมากแต่ถือว่าเป็นระยะเวลาที่น้อยมากเลยนะแต่ถ้าสมมติว่า ให้ดีนู่นแหละครับ6เดือนขึ้นไปนู่นแหละ มันเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายแต่ก็ใช้เวลานานครับบางคนก็ท้อไปเลยไม่ต้องเฝ้ามากครับแนะนำเลยว่าให้ปลูกแบบลืมๆมันเหมือนกับพวกแคคตัสอะครับสกุลเดียวแคคตัสนะครับ แล้วก็ทิ้งลืมๆไปเลยนะครับหรือว่าถ้ารอไม่ไหวหรือว่าใครจะขายเนี่ยแค่เดือนขึ้นไปเนี่ยก็ขายแล้วครับตามสถานะบางคนบอกว่าไม่ต้องมากตัดสดขายยังได้เลยใช่ไหมครับตัดสดขายอยู่ประมาณ300 400 500ก็แล้วแต่ ความนิยมนะเพชรเนี่ยจะโพสต์ขายในกลุ่มก็แล้วแต่กลุ่มนั้นเขานิยมมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ถ้าให้ดีเนี่ยเอามาอัพมูลค่านิดหนึ่งก็คือทำให้มันเกิดรากเกิดหัวอันนี้ก็จะราคาสูงอีกเวลหนึ่งถ้าเกิดรากเกิดหัวเนี่ยก็400 500 600ก็แล้วแต่นะครับถ้ามันขึ้นอยู่กับความสวยแล้วก็บางคนเนี่ยชำ3ใบ4ใบมันก็ราคาแพงอีกนิดนึงอะเนาะขายก้านอะไรก็ไม่รู้นะครับก็อาจจะแพงหรือไว้จนรอได้เนาะไว้นานไปเลยให้ขึ้นหน่อเลยอันนี้ก็ยิ่งแพงเข้าไปอีกครับเป็นหน่อเป็นต้นก็แล้วแต่เนาะว่าเพื่อนๆจะสะดวกแบบไหนนะครับวันนี้ก็ เหมือนกับไม่มีอะไรแล้วเนาะนะครับถ้าสมมุติว่าใครมีอะไรสงสัยนะครับเพชรพอที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เนาะไม่ได้แนะนำไม่ได้สอนอะไรนะครับเราแค่มาแชร์ประสบการณ์นะครับเพชรก็ลองมาหลายวิธีใช้ทรายอย่างเดียวใช้ ขุยมะพร้าวอย่างเดียวแต่สุดท้ายมองว่าอันนี้แหละที่ เพชรใช้เนี่ยมันเป็นไงมันดีที่สุดแล้วอ่ะมีความชุ่มเพียงพอมันเกิดหน่อเกิดตุ้มเร็วแล้วก็เกิดรากเร็วนะครับก็ นะครับถ้าใครจำไม่ได้หรือว่าอะไรเนี่ยก็ ย้อนกลับไปดูได้นะครับในคลิปนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมีอะไรต่อๆไปเนี่ยนะครับเพชรก็ จะพยายามที่จะลงคลิปเรื่อยๆอาจจะปลูกนู่นนี่นั่นเรื่อยๆใครสนใจนะครับคลิปหน้าเนี่ยกะว่าจะมาชำตัว อโกนิมานะครับหรืออาจจะเป็นตัวโฮย่านะครับหรือว่าอาจจะเป็น อะไรเดีย นะครับก็ติดตามชมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับใช่ก็กดแชร์ไม่ชอบก็กดไลค์ได้นะครับ แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับหรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ถ้ามีอะไรสนใจหรือสอบถามโทรมาได้นะครับ 0935829788 หรือว่าคอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวต้องไปทำงานต่อนะครับก็ขอ บ๊ายบายนะครับกับ น้องกวักสวยๆแล้วก็ข้างหลังนะครับอันนี้อาจจะดูน้อยนะเพราะเพชรตัดกิ่งขายหมดเลยก็เหลือแค่ก้อมแก้มก้อมแก้มแล้วก็บรรยากาศฝั่งนู้นจะเป็นพวกต้นไม้ร่มรื่นคิดว่า คนที่สายต้นไม้รักต้นไม้เนี่ยก็จะมีต้นไม้ไว้เยอะนะครับอย่างน้อยได้ผ่อนคลายความเครียดได้มีเสียงนกเสียงการ้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันสบายใจนะกลับจากการทำงานเดี๋ยวยาวนะครับเป็นคนที่ถ้าสมมติพูดก็พูดไปเรื่อยๆนะครับอันนั้นก็ดังนั้นก็ขอจบคลิปด้วยน้องกวักสวยๆนะครับเพียงเท่านี้สวัสดีครับ